ใจนะครับที่ทำให้เกิดกฐินสามัคคีวัดระแงงประจำปี 2568 ในครั้งนี้เรียนเชิญครับผม
ผู้ใดหัวดังแท้ ผู้ใดหัวดังแท้
ครับกราบเรียน ชุมชนผู้ปกครองทุกท่านนะครับ บางท่านสงสัยว่า เอ๊ะโรงเรียนอนุบาลศีขรภูมิ มีจุดประสงค์ในการทอดกฐินสามัคคี มีอะไรบ้างนะครับจริงๆแล้ว เรา มีจุดประสงค์หลักก็คือเราต้องการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนานะครับ ประการที่1นะครับประการที่2คือเราต้องการ สร้างนะครับความรักความสามัคคีระหว่าง คณะครูและก็ชุมชนนะครับสังเกตดู วันที่เรามาเตรียมการนะครับ ครูก็มาร่วมกันนะครับ ชุมชนก็ ร่วมด้วยช่วยกันนะครับพอดีผมต้องกราบขออภัยนะครับเพราะว่า2 วันที่ผ่านมา บางคนบอกว่าเอ๊ะผู้อำนวยการหายไปไหนพอดีผมติดภารกิจต้องดูแลครอบครัวนะครับพอดีลูกสาวรับปริญญานะครับผมก็เลยก่อนที่จะไปกรุงเทพก็เลยได้ประชุมแล้วก็แบ่งงานกันนะบอกว่าผู้อำนวยการขออนุญาตไปทำหน้าที่ คุณพ่อที่ดีก่อนนะครับช่วงนี้หลังจากนั้นผู้อำนวยการจะรีบกลับมานะครับมาให้ทันงานฉลองก็คือเย็นนี้นะครับ วันนี้เองนะครับก็คือวัน18 นาฬิกานะครับเข้ามาทันนะครับก็จะได้ไม่ต้องเสียงานทั้งสองงานนะครับก็ มีความสุขนะครับเห็นครูผมทุกท่านมีความสุขในการ ทำบุญนะครับอย่างที่พระอาจารย์ท่านกล่าวไว้ว่าการ มีความสุขก็คือเราทอดกฐินนะครับโดยใจบริสุทธิ์นะครับวันนี้ทุกคน ร่วมด้วยช่วยกันมาทำบุญด้วยใจบริสุทธิ์นะครับทุกคนมีความสุขปลื้มปิตินะครับยิ่งได้รับ การต้อนรับจากชุมชนนะครับอย่างอบอุ่นยิ่งมีความสุขนะครับก็เลย เราก็เลยบอกว่าพวกเราเนี่ยเนาะปีหน้า เราก็ต้องทำแบบนี้อีกอยากให้เป็นประเพณีเนาะแต่นี้ <laughs> ครับขอบคุณครับก็คือเราบอกว่าอยากทำแล้วก็ไม่ใช่ว่า ทอดผ้าป่าหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วก็ พอบังหน้าเสร็จแล้วก็เอาไปใส่ไปพัฒนาโรงเรียนผมบอกไม่ต้องเราอยากให้พัฒนาวัดเพราะว่าวัดไม่มีงบประมาณเราต้องช่วยเหลือนะครับต้องช่วยเหลือช่วยด้วยช่วยกันประมาณนั้นนะครับก็ขอบคุณผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนคณะครู ทุกท่านเลยนะครับที่ ร่วม คนละเล็กคนละน้อยนะครับ เราไม่ได้ที่จะมี ว่าอย่างว่าอย่างนี้คือเราจะเอาใจบริสุทธิ์เลยนะครับใครที่มีจิตศรัทธาหรือยังไงแล้วแต่ก็ แล้วแต่จิตใจศรัทธานะครับตอนนี้ก็ได้ทราบข่าวว่าพรุ่งนี้จะแจ้งยอดตอนนี้ยังไม่แจ้งยอดรู้ว่าได้เยอะอยู่นะครับก็เราอยากทำ สาธารณประโยชน์ให้กับวัดนะครับก็เห็นว่าจะสร้างศาลาอเนกประสงค์นะครับที่ทางวัดต้องการนะครับก็ ทางวัดยังขาดศาลาอเนกประสงค์อยู่เราก็จะมาสร้างนะครับตอนนี้เห็นว่าสร้างเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะรวบรวมคิดว่าน่าจะ จ่ายได้แน่นอนนะครับแล้วก็ คงจะ มีความสุขทุกท่านนะครับในการร่วมทำบุญวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณ ครั้งนี้นะครับขอบคุณมากครับ
ครับผมนั่นคือความรู้สึกความในใจเจตนาของท่านหลักเขตมุ่งสันตินะครับผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลศีขรภูมิอีกท่านหนึ่งนะครับนางภาริดาจันทร์สว่างรองผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลศีขรภูมิครับผม
ค่ะกราบนมัสการพระคุณเจ้านะคะค่ะเรียนท่านผู้อำนวยการนะคะหลักเหตุมุ่งสันตินะคะท่านรองนะคะคณะคุณครูที่เคารพทุกท่านนะคะแล้วก็คณะผู้ปกครองนะคะชุมชนนะคะบ้านระแงงนะคะ ที่เคารพทุกท่านด้วยเช่นเดียวกันค่ะค่ะดิฉันนะคะนางภาริดาจันทร์สว่างค่ะรองผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลศีขรภูมินะคะก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีนะคะที่ได้ร่วมอนุโมทนาบุญนะคะในครั้งนี้ด้วยนะคะซึ่งสืบเนื่องจากท่านผู้อำนวยการนะคะก็เล็งเห็นความสำคัญนะคะของพระพุทธศาสนานะคะแล้วก็ทางโรงเรียนของเราก็เช่นเดียวกันนะคะเราถึงได้จัดงานกฐินในวันนี้ขึ้นมานะคะก็ขอบพระคุณนะคะทุกท่านนะคะทุกแรงใจนะคะที่ร่วมด้วยช่วยกันนะคะแรงศรัทธานะคะจากท่านผู้ปกครองนะคะชุมชนนะคะ คณะคุณครูทุกท่านนะคะแล้วก็ลูกๆนักเรียนทุกคนค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ครับสามัคคีธรรมนะครับสามัคคีจริง